เรียกว่าเมี่ยงอะไรครับ
ตุ้มโฮมบัวค่ะ เราใช้กลีบบัวตุ้มโฮมก็คือการ
ตุ้มโฮมบัว
ต้นใหญ่มากแล้วก็ดอกใหญ่มากปีนี้ใหญ่กว่าทุกปี
รวบรวมสมุนไพรเก้าชนิดในชุมชน แล้วก็ใส่ซอส
อันนี้
พี่นุชอย่าลืมเอาให้ปลาลูกด้วยนะคะ
อ่าเชิญนะ
อันนี้จะเป็นของขึ้นชื่อที่ปะโคนะ
ที่ปะโคใช่
ครับ
พริกจะอร่อยเยอะ
แล้วเปิดจะเปิดเสียงให้ด่ากันเลยนะ อ่าแล้วก็เรามีกิจกรรมหลายหลายอย่างที่
ไล่ไปเลยค่ะ
จะใช้ อ่าฝาก ฝาก ฝากในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเราจะพยายามใช้เสียงให้เพิ่มขึ้นอย่างเดิมแล้วก็มีกิจกรรมท่านประธานนะครับก็มีกิจกรรมร้องเพลงนะเจ็ดแปดเก้า
โจชู
ร้องเพลงเริ่มจาก
เป็นน้ำปลาปลาอะไรครับผม
เนื้อปลาแล้วก็มีน้ำจิ้มสองสูตรนะคะ
ที่แปดก็เป็นตั้งแต่
อันนั้นเป็นเนื้อปลานิลหย่องนะคะ
วัน
เป็นการนำปลานิลในชุมชน
แล้วก็วันที่เก้าก็เป็นซ้อม
ที่เลี้ยงกระชังของเรา
เพลงลูกทุ่ง
มาคั่วให้เป็นปลาหย่องเพื่อการ
ก็คือ คุณที่
ทานจะได้ง่ายขึ้นนะคะ
ร้องนะครับแล้วก็ เวทีปกติเขาก็จะมี
มันไม่เหมือนที่อื่นที่ว่าเขาใช้ปลาสดที่เป็นชิ้นชิ้นใหญ่ๆนี้
ศิลปินของเขาอยู่แล้วแต่ละวัน ก็กิจกรรมอื่นๆเนี่ยผมก็จะพยายามเชิญชวนศิลปิน
เราเอามาแกะเอาแต่เนื้อเสร็จแล้วก็ไปคั่วใส่เครื่องเคียงของเรา ก็จะเป็นลักษณะ
นะครับที่
แล้วน้ำจิ้มจะมีสองสูตรนะคะก็คือสูตรซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหวาน
มีโอกาส เพิ่มนะครับต่อไปก็
เอ่อลองทานดูก่อนว่าชอบสูตรไหน อาจจะอย่างน้อยคนละสองคำแล้วเพราะว่าจะได้พิสูจน์รสชาติของน้ำจิ้มด้วยเชิญเลยค่ะ
ร่วมมือ ที่เวที พยายามจะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เป็นที่ชื่นชอบกับพี่น้องชาวหนองคายที่รู้จักอยู่หนองคายร้อยเก้าสิบเก้าปีแล้วนะครับปีนี้ก็
หวาน กันก็อร่อย แล้ว เรา
จะมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าผมบอกที่
เอาทั้งสอง แต่โบราณจริงๆเขาจะใช้พวกกล้วยพวกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ ให้ ท่องเที่ยวด้วยกัน
อย่าเยอะมันจะคำใหญ่ค่ะ อย่าเยอะ
ก่อนนายไม่ค่อยก้าวหน้าไม่ค่อย ไม่ค่อยไว้ใจ
おいしい。